ค่ะสวัสดีนะคะนักเรียนทุกคนนะคะวันนี้ก็ จะมีการจัดการเรียนการสอนออนไลน์นะคะในสถานการณ์โควิด -19 นะคะ เป็นครั้งที่2นะคะเนื่องจากครั้งแรกเราก็ อาศัย DLTV นะคะแต่ครั้งนี้ คุณครู นะคะสามารถ จัดการเรียนการสอนออนไลน์นะคะโดยคุณครูเป็นผู้จัดทำคลิปได้แล้วนะคะ ช่วงนี้นะคะสถานการณ์ยังไม่ดีขึ้นนะคะก็ขอให้นักเรียนดูแลสุขภาพนะคะ สวมใส่หน้ากากอนามัย นะคะถ้าเกิดว่าต้องออกจากเคหสถานนะคะ หมั่นล้างมือบ่อยๆนะคะด้วยแอลกอฮอล์หรือสบู่นะคะแต่ตอนนี้คุณครูขออนุญาตถอดก่อนนะคะเนื่องจากว่า คุณครูอยู่คนเดียวนะคะอยู่ในห้องพักนะคะ ไม่ใส่ก็ถือว่าปลอดภัยนะคะเพราะว่าอยู่คนเดียวเนาะคะ วันนี้นะคะเรามาจัดการเรียนการสอน วิชาภาษาไทยนะคะโดยคุณครูกัญญาค่ายศรีนะคะหรือที่นักเรียนเรียกว่าครูเต่านะคะ ก็เป็นครูผู้ช่วยของโรงเรียนเชาวน์วัศนะคะสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษา พระนครศรีอยุธยาเขต1นะคะ การจัดการเรียนการสอนออนไลน์นี้จะไม่เกิดขึ้นเลยนะคะถ้าเราไม่ได้รับการสนับสนุนนะคะจากท่านผู้อำนวยการนฤพงษ์พิมพ์ทองนะคะ วันนี้นะคะเราจัดการเรียนการสอนตามปกติไม่ได้นะคะเราต้องมีการจัดการเรียนการสอนออนไลน์ไปก่อนนะคะคุณครูก็ขอให้นักเรียนตั้งใจเรียนนะคะ เหมือนที่เรียนในห้องเรียนเลยนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันว่าวันนี้คุณครูจะ ให้นักเรียนเรียนเรื่องอะไรนะคะ ค่ะวันนี้คุณครูจะนำนักเรียนเรียนเรื่อง กาพย์ยานี11นะคะกาพย์ยานี11คืออะไรอ่ะ ไม่เห็นรู้เรื่องเลยอ๋อนักเรียนหลายคนอุทานไม่รู้เรื่องเลยอ่ะคืออะไร กาพย์ยานี11คืออะไรมีวิธีการแต่งกาพย์อย่างไรเดี๋ยวเรามาเรียนรู้ ไปพร้อมๆกันนะคะแต่ตอนนี้ นะคะคุณครูขอให้ นักเรียนทุกคนนะคะหยิบ หนังสือเรียนนะคะภาษาพาทีนะคะเล่มนี้เลยนะคะภาษาพาทีของนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่5นะคะหน้าตาแบบนี้หยิบขึ้นมานะคะ หยิบขึ้นมารอเลยนะคะเพราะเราต้องใช้แน่นอน นะคะ หลังจากที่นักเรียนหยิบขึ้นมาแล้วนะคะขอให้นักเรียนเปิดหน้า203นะคะภาษาพาทีหน้า203นะคะ เราจะเรียนกันวันนี้ก็คือ2หน้านะคะ ก็คือหน้า203กับหน้า204นะคะ เป็นเรื่องของอธิบายเพิ่มเติมความรู้เรื่องเกี่ยวกับกาพย์ยานี11นะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันว่ากาพย์ยานี11คืออะไร มีลักษณะอย่างไร แล้วเราเนี่ยจะสามารถแต่งกาพย์ยานี11ได้หรือไม่นะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะ อันนี้คือหน้าที่เราจะต้องเรียนรู้กันในวันนี้นะคะ แต่คุณครูมีแบบ สรุปง่ายๆให้เราเข้าใจนะคะ เราลองฟังที่คุณครูสรุปดูนะคะ ถ้าไม่เข้าใจเราก็สามารถ กลับไป อ่านนะคะ อ่านเพิ่มเติมได้ อ่านทบทวนดูก็ได้ หรือเปิดคลิปวิดีโอดูย้อนหลังนะคะ เปิดซ้ำเปิดซ้ำจนกว่าเราจะเข้าใจ อันนี้ก็ได้นะคะ ก็แล้วแต่นักเรียนจะสะดวกนะคะ กาพย์ยานี11เขาบอกว่า กาพย์ยานี11เนี่ยเป็นคำประพันธ์ประเภทหนึ่งนะคะ ใน1บทเนี่ย จะมี2บาทนะคะ2บาทที่นี้ก็จะประกอบไปด้วย บาทเอกกับบาทโทนะคะ ก็1บาทเนี่ยจะมี2วรรควรรคหน้าจะมี5คำ วรรคหลังจะมี6คำนะคะวรรคหน้า5วรรคหลัง6 5บวก6ก็จะรวมเป็น11นะคะ เขาจึงเรียกว่ากาพย์ยานี11นะคะ เรามาดูฉันทลักษณ์กันนะคะ หรือสัมผัสการบังคับของการแต่งกาพย์ยานี11เนี่ย ว่ายากมากน้อยแค่ไหนนะคะ เรื่องนี้ก็ยากนิดนึง ขอให้นักเรียนมีความพยายามนะคะ และคุณครูก็จะพยายามพูดนะคะ หาเทคนิคให้นักเรียนเข้าใจได้ง่ายที่สุดนะคะ สังเกตที่รูปภาพนะคะ จุดสีน้ำตาลกลมๆนะคะ 1จุดแทน1พยางค์1พยางค์นะคะ 2จุดก็แทน2พยางค์ สังเกตนะคะว่าคุณครูจะใช้คำว่าพยางค์จะไม่ใช้คำว่าคำ เนื่องจากว่า คำกับพยางค์ ไม่เหมือนกันนะคะ ซึ่งมีความแตกต่างกันโดยสิ้นเชิงเลยนะคะ คำคุณครูขออธิบายเพิ่มเติมก่อนนะคะว่าคำก็คือเสียงที่เราเปล่งออกมาแล้วมีความหมายนะคะ เช่น โรงเรียน โรงเรียน คือหนึ่งคำนะคะ มีความหมายก็คือสถานศึกษา นะคะ แต่ถ้าครูเต่าบอกว่า โรงเรียน มีกี่พยางค์ ตอบได้เลยทันทีว่า2พยางค์ โรง1พยางค์เรียน1พยางค์ นะคะ พยางค์ก็คือเสียงที่เปล่งออกมาอาจจะมีความหมายหรือไม่มีความหมายก็ได้นะคะ นักเรียนก็เข้าใจว่าในการแต่งกาพย์ยานี11แต่งบทร้อยกองหรือว่าจะเป็นกลอนนะคะ เขาจะใช้คำว่าพยางค์นะคะ จะไม่ใช้คำว่าคำ เพราะคำกับพยางค์ แตกต่างกันนะคะในที่นี้คุณครูจะใช้คำว่าพยางค์นะคะ1จุดสีน้ำตาลเท่ากับ1พยางค์นะคะ วรรคแรกเลยวรรคที่1มี5จุดก็เท่ากับว่าวรรคที่1เนี่ยมี5พยางค์ วรรคที่2วรรคข้างหลังนะคะมี6จุดก็เท่ากับว่ามี6พยางค์นะคะ วรรคที่3มี5จุดก็5พยางค์ วรรคที่4มี6จุดก็6พยางค์นะคะสังเกตนะคะวรรคหน้ามี5วรรคหลังมี6 5บวก6รวมกันเป็น11นะคะเขาจึงเรียกว่ากาพย์ยานี11นะคะ วรรคที่1กับวรรคที่2เขาเรียกว่าบาทเอกนะคะวรรคที่3กับวรรคที่4เขาเรียกว่า บาทโท นะคะ สังเกตเส้นสีแดง เส้นสีแดงๆนะคะก็คือพยางค์สุดท้ายของวรรคที่1เนี่ย จะต้องสัมผัส กับพยางค์ที่1หรือ2หรือ3ของวรรคที่2นะคะอันนี้เป็นการสัมผัสนะคะเป็นการบังคับการสัมผัสนะคะในการแต่งกาพย์ยานี11นะคะและพยางค์สุดท้ายของวรรคที่4จะต้องสัมผัสกับพยางค์สุดท้ายของวรรคที่3นะคะ แต่ถ้าคุณครูบอกว่าให้เราแต่ง1บท พยางค์วรรคที่4นะคะวรรคที่4เราไม่ต้องคำนึงถึงอะไรเลยคำนึงถึงความไพเราะของบทกลอนของเราบทร้อยกรองของเรานะคะ แต่ถ้าเมื่อใดที่คุณครูบอกว่าให้เราแต่งมากกว่า1บท เราต้องคำนึงถึง การสัมผัสระหว่างบทด้วยนะคะดูได้จากเส้นสีน้ำเงินนะคะเขาเรียกว่าสัมผัสระหว่างบทสัมผัสระหว่างบทก็คือพยางค์สุดท้ายของวรรคที่4นะคะจะสัมผัสกับ พยางค์สุดท้าย ของวรรคที่2ในบทที่2นะคะหรือบทถัดไปนะคะ ส่วนการสัมผัสระหว่างวรรคนะคะของบทที่2ก็ จะเหมือนกับบทที่1เลยนะคะเพียงแค่มีเพิ่มเติมคือสัมผัสระหว่างบทนะคะเส้นสีน้ำเงินเท่านั้นนะคะ เรามาดูการอ่านกาพย์ยานี11 บางนะคะ คุณครูบอกว่าหน้ามี5พยางค์หลังมี6พยางค์นะคะ5บวก6เป็น11นะคะวิธีการอ่านก็จะเป็น2พยางค์หยุดหายใจนิดนึงแล้วก็อ่าน3พยางค์นะคะแล้วก็หยุดหายใจ อ่าน3พยางค์หยุดหายใจนิดนึงนะคะแล้วก็อ่าน3พยางค์ สังเกตนะคะจำง่ายๆก็จะเป็น2 3 3 3นะคะเดี๋ยวคุณครูจะอ่านให้ฟังนะคะจะเป็นแบบนี้ไปเรื่อยๆเลยนะคะ ตัวอย่างในบทนี้นะคะ เรื่อยๆมารอนรอนทิพากรจะตกต่ำสนธยาจะไกลค่ำคำหนึ่งหน้าเจ้าตราตรู เรื่อยๆมาเรียงเรียง นกบินเฉียง ไปทั้งหมู่ ตัวเดียวมาพลัดคู่เหมือนพี่อยู่ ผู้เดียวดายสังเกตการหยุดแต่ละวรรคของคุณครูนะคะคุณครูก็จะเป็น2 3 3 3นะคะ ต่อไป นักเรียนก็ถ้าว่างๆก็ไปฝึกอ่านได้นะคะ และต่อไปคุณครูจะให้นักเรียนดูตัวอย่างการแต่งกาพย์ยานี 11 ที่ถูกต้องตามฉันทลักษณ์นะคะ ตัวอย่างแรกเลยนะคะของกาพย์ยานี 11 นะคะ คุณครูก็นำของคุณกำชัยทองหล่อมานะคะ ตัวอย่างที่ 1 เขาบอกว่า กาพย์ยานีลำนำ 11 คำจำอย่าคลาย วรรคหน้า 5 คำหมาย วรรคหลัง 6 ยกแสดง ครุละหุนั้นไม่สำคัญอย่าระแวง สัมผัสต้องจัดแจงให้ถูกต้องตามวิธีนะคะอันนี้เป็นตัวอย่างการแต่งกาพย์ยานี 11 เดี๋ยวเรามาดูการสัมผัสนะคะการสัมผัสระหว่างวรรคก่อนนะคะก็คือ สังเกตในวรรคที่1นะคะพยางค์สุดท้ายในวรรคที่1คือคำว่า นำนะคะตัวสีแดงๆคำว่านำจะสัมผัสกับพยางค์ที่3ในวรรคที่2ก็คือคำว่าคำนะคะ นำกับคำใช้สระอำเหมือนกัน เรียกว่าสัมผัสสระนะคะแต่ถ้าเกิดว่าการสัมผัสกันใช้พยัญชนะต้นเหมือนกันเน้นนะคะว่าต้องเป็นพยัญชนะต้นเท่านั้น ถึงจะเรียกว่าสัมผัสพยัญชนะนะคะแต่ในที่นี้นำกับคำ ใช้สระอำเหมือนกันเราเรียกว่าสัมผัสสระนะคะ ต่อไปพยางค์สุดท้าย ของวรรคที่2ก็คือคำว่าคลายนะคะคำว่าคลาย จะสัมผัสกับพยางค์สุดท้ายของวรรคที่3นะคะคือคำว่าหมายนะคะหมายกับคลาย ใช้สระอาเหมือนกันนะคะหอมออายอหมาย คอลออายอคลายสระอาเหมือนกันนะคะก็เป็นสัมผัส สระนะคะก็คือสัมผัสสระอานะคะ วรรคหลัง6ยกแสดงถ้าคุณครูบอกว่าให้แต่ง1บท อันนี้คือจบเลยเราไม่ต้องคำนึงถึงอะไรอีกแล้วนะคะแต่ถ้าเมื่อใด คุณครูบอกว่าให้แต่งมากกว่า1บทไม่ว่าจะเป็น2บท3บท4บทหรือแม้แต่5บท6บทนะคะ สิ่งที่เราต้องคำนึงต่อไปก็คือสัมผัสระหว่างบท สัมผัสระหว่างบทก็คือ พยางค์สุดท้ายของวรรคที่4พยางค์สุดท้ายนะคะของวรรคที่4นะคะ จะสัมผัสกับ พยางค์สุดท้ายของวรรคที่2ในบทถัดไปนะคะ พยางค์สุดท้ายของวรรคที่4จะสัมผัสกับพยางค์สุดท้ายของวรรคที่2ในบทถัดไปนะคะในที่นี้ก็คือคำว่า แสดงกับคำว่าแวงนะคะสัมผัสสระแอนะคะ คารุละหุนั้นนั้น สัมผัสระหว่างวรรคเหมือนกันกับบทแรกเลยนะคะนั้นก็จะพยางค์สุดท้ายของวรรคที่1นะคะจะสัมผัสกับ พยางค์ที่3ของวรรคที่2นะคะก็คือคำว่านั้นกับคำว่าคัน นั้นนออะนอนันนั้นไม่โทนั้น คออะยอคันสระอะเหมือนกันเขาเรียกว่าสัมผัสสระนะคะ ต่อไป คำว่าแวงนะคะแวง พยางค์สุดท้ายของวรรคที่2นะคะจะต้องสัมผัสกับพยางค์สุดท้าย ของวรรคที่3นะคะนั่นก็คือคำว่าแจงกับแวงนะคะแจงกับแวง แจงกับแวงใช้อะไรเหมือนกันคะระหว่างพยัญชนะกับสระ สระนะคะสระเหมือนกันก็คือสระแอนะคะเราเรียกว่าสัมผัสสระนะคะ ให้ถูกต้องตามวิธีนะคะอันนี้ก็ เป็นตัวอย่างการแต่งกาพย์ยานี11นะคะตัวอย่างแรกนะคะ ใครไม่เข้าใจคุณครูมีให้ ดูอีกหนึ่งตัวอย่างนะคะ เรามาดูกันเลย ตัวอย่างที่2นะคะ เขาบอกว่าธรรมชาติแสนงดงาม ฟ้าสีครามสวยสดใส หมู่นก บินเรียงไป หมู่ต้นไม้โยกไปมา ดอกไม้หลากหลายพันธุ์ ต่างสีสัน งามหนักหนา หอมรื่นชื่นอุราแสนโสภา น่ารื่นรมนะคะอันนี้ก็เป็น บทร้อยกรองที่มีความไพเราะมากนะคะ พูดเกี่ยวกับธรรมชาติที่งดงามนะคะ การสัมผัสนะคะเรามาดูก่อน กาพย์ยานี11 บทนี้นะคะ ประกอบไปด้วยกี่บทคะ2 บทนะคะ เพราะว่ามี 4 แถว 1 บทเนี่ยจำไว้เลยจะมีแค่ 2 แถว 1 บทเนี่ยจะมี 2 แถวเท่านั้น นะคะ แต่ถ้า 2 บทก็จะมี 4 แถวนะคะเรามาดูการสัมผัสเหมือนเดิมเลย นะคะ พยางค์สุดท้ายของวรรคที่ 1 จะสัมผัสกับพยางค์ที่ 3 ของวรรคที่ 2 นะคะ นั่นก็คือคำว่า งามกับคำว่าคราม งามกับคราม สัมผัสอะไรลูก สัมผัสสระอานะคะ สัมผัสสระอานะคะ ต่อไปพยางค์สุดท้ายของวรรคที่ 2 นะคะคำว่าใส ใส ก็จะสัมผัสกับคำว่าไปก็คือพยางค์สุดท้ายของวรรคที่ 3 นะคะ ใสกับไปสระไอไม้มาลายกับสระไอไม้ม้วน นะคะ เราจัดว่าเป็นสระไอเหมือนกัน ฉะนั้นใช้ได้นะคะ ก็สัมผัสสระไอนะคะ ไปกับใสนะคะ ต่อไป ถ้าเราแต่งมากกว่า 1 บทเหมือนเดิม เราก็จะต้องมีเพิ่มเติมก็คือสัมผัสระหว่างบทนะคะ สัมผัสระหว่างบทในที่นี้ก็คือ คำว่ามากับคำว่าหนานะคะ ก็คือพยางค์สุดท้ายของวรรคที่ 4 ในบทแรกนะคะ จะสัมผัสกับพยางค์สุดท้ายของวรรคที่ 2 ในบทต่อไปก็คือบทที่ 2 นะคะคำว่ามากับคำว่าหนาสระอาเหมือนกันสัมผัสสระเหมือนเดิมนะคะ ต่อไปนะคะการสัมผัสของบทที่2นะคะก็จะเหมือนกับบทแรกเลยนะคะ ก็คือ บทที่ 2 เราก็จะตีว่าเป็นวรรคที่ 1 เหมือนเดิมวรรคที่ 2 วรรคที่ 3 วรรคที่ 4 นะคะ ก็คือ คำขออภัยค่ะ พยางค์สุดท้ายของวรรคที่ 1 นะคะ คือคำว่าพัน จะสัมผัสกับ พยางค์ที่ 3 ในวรรคที่ 2 ก็คือคำว่าสันเหมือนเดิมนะคะ เหมือนบทที่ 1 เลยนะคะ พันกับสันสระอะนะคะ ใช้สระอะเหมือนกันเรียกว่าสัมผัสสระนะคะ ต่อไปพยางค์สุดท้ายของวรรคที่ 2 คือคำว่าหนา จะต้องสัมผัสกับพยางค์สุดท้ายของวรรคที่ 3 คือคำว่ารานะคะ หนากับรา สระอาเหมือนกันใช้ได้นะคะ เป็นสัมผัสสระนะคะ ส่วน วรรคสุดท้ายถ้าเราไม่มีแต่งต่อแล้ว เราก็ไม่ต้องคำนึงถึงอะไรมากมายนะคะ คำนึงถึงความไพเราะของบทร้อยกรองของเรานะคะ อันนี้ก็ไม่ยากนะคะ ต่อไป หลังจากที่เราได้เรียนแล้วนะคะ คุณครูก็ อยากให้เรามาทบทวนว่า สิ่งที่เราเรียนไปสิ่งที่คุณครูสอนไปเนี่ย เรามีความเข้าใจมากน้อย เพียงใดนะคะ เรามาดูนะคะ ทักษะภาษานะคะ เรามาเปิด ทักษะภาษาเล่มนี้นะคะเล่มสีม่วงนะคะนักเรียนชั้นป.5 นะคะจะเป็นรูปร่างหน้าตาแบบนี้ทักษะภาษาเล่มสีม่วงนะคะ แล้วให้นักเรียนเปิดหน้า104ค่ะ104นะคะ หน้า104ทักษะภาษานะคะเราไปทำกันในข้อที่5นะคะข้อที่5นะคะ โจทย์เขาบอกว่าให้นักเรียนแต่งกาพย์ยานีโดยเติมคำหรือข้อความที่เหมาะสม ลงในช่องว่างนะคะ เขาจะมีให้เราแต่งทั้งหมด4ข้อนะคะ4ข้อย่อยนะคะใน1ข้อย่อย มี4แถว4แถวกี่บทคะลูก4แถวก็2บทนั่นเองนะคะ ทั้งนี้ทั้งนั้นเขาไม่ได้ให้เราแต่งทั้งหมด แต่เขาให้เราลองเติมคำให้สมบูรณ์ ถูกต้องตามฉันทลักษณ์ของการแต่งกาพย์ยานี11นะคะเดี๋ยววันนี้คุณครูจะยกตัวอย่างข้อที่1ให้ดูก่อนนะคะ แล้วเดี๋ยวข้อที่2ข้อที่3และข้อที่4นักเรียนจะได้ลองทำด้วยตัวของนักเรียนเองนะคะผิดถูกไม่เป็นไรนะคะ เอาที่นักเรียนเข้าใจนะคะแล้วถ้าเกิดว่า สถานการณ์ปกติ เดี๋ยวเราจะมาทบทวนกันนะคะให้นักเรียนเข้าใจมากยิ่งขึ้นนะคะ ข้อที่1นะคะเขาบอกว่า วัยเด็ก เล็กแรกรุ่น เราต่างวุ่นกับการจุดจุดจุด ขยันหมั่นอ่านจุดจุดจุดเพียรฝึกฝนเป็นคนดี ยามว่างต่างวิ่งเล่น ร้องรำจุดจุดจุดสามัคคี ใจรักจุดจุดจุด มีความรู้คู่จุดจุดจุด จุดจุดจุดเนี้ยเขาให้เราเติมเอง โดยเราต้องคำนึงถึงฉันทลักษณ์ของกาพย์ยานี11ด้วยนะคะ ถ้าเป็นคุณครูคุณครูจะเติมคำว่า วัยเด็กเล็กแรกรุ่นเราต่างวุ่นกับการ เรียนนะคะเรียนรอเอียนอเรียนนะคะ ขยันหมั่นอ่านเขียนนะคะสังเกต เขียนกับเรียนสระเอียเหมือนกันได้ไหมลูก ได้นะคะเพียรฝึกฝนเป็นคนดี ยามว่างต่างวิ่งเล่น ร้องรำเน้นสามัคคีนะคะเน้นกับเล่นได้ไหมคะ ได้นะคะ ใจรัก และภักดี ใจรักและภักดี ดีกับคีสัมผัสกันได้ไหมคะ ได้นะคะ ถูกต้องตามสัญลักษณ์นะคะ มีความรู้คู่คุณธรรม วรรคสุดท้ายแล้วนะคะ เราไม่ต้องคำนึงถึงเลยว่าจะต้องสัมผัสกับอะไร เพราะเขาไม่มีต่อแล้วนะคะ แต่ถ้าเมื่อใดที่เขามีให้เราแต่งต่อ เราต้องอย่าลืมสัมผัสระหว่างบทด้วยนะคะ ต่อไปข้อที่2 ข้อที่3 ข้อที่4 ให้นักเรียนลองทำดูนะคะ ถ้ามีข้อสงสัยอะไร ให้นักเรียนทิ้งคำถามไว้นะคะ เราจะมีให้นักเรียนคอมเมนต์นะคะใต้ YouTube นะคะของเรานะคะหรือไม่ก็เก็บคำถามนั้นไว้แล้วพอมีการจัดการเรียนการสอนปกตินะคะ นักเรียนก็สามารถนำคำถามที่นักเรียนสงสัยหรือข้องใจนั้นนะ มาถามคุณครูได้ในห้องเรียนปกตินะคะ คุณครูก็ขอให้นักเรียน สู้ๆนะคะ ตั้งใจกับการเรียนนะคะ ตั้งใจเรียนเพื่ออนาคตของเราเพื่อตัวเราไม่ใช่เพื่อใครนะคะ คุณครูตั้งใจทำนักเรียนก็ตั้งใจเรียนนะคะ แล้วทุกอย่างก็จะประสบผลสำเร็จนะคะ วันนี้คุณครูก็ขอลานักเรียนไปเพียงเท่านี้ก่อนนะคะ ก็อย่าลืมดูแลสุขภาพนะคะ ไปไหนก็อย่าลืม สวมใส่หน้ากากอนามัยตลอดเวลานะคะ ปิดทั้งปากทั้งจมูกนะคะ พกแอลกอฮอล์ไว้ด้วยนะคะ พยายามล้างมือบ่อยๆด้วยแอลกอฮอล์หรือสบู่นะคะ ป้องกันการติดเชื้อโควิด -19 นะคะ และถ้าสถานการณ์ดีขึ้นเมื่อไหร่เราค่อยกลับมาเจอกันนะคะ ขอให้นักเรียนสู้ๆนะคะ อดทนอีกนิดนึงนะคะ คุณครูก็จะตั้งใจสอน ตั้งใจทำคลิปนะคะ นักเรียนก็ตั้งใจเรียนตอบแทนคุณครูหน่อยนะคะ สู้ๆนะคะ คุณครูเป็นกำลังใจให้ค่ะ สวัสดีนะคะ บ๊ายบายค่ะ